สวัสดีครับมาคลิปนี้มาดูวิถีหาปลาริมแม่น้ำมูล ระยะเวลาน้ำขึ้นครับตักปลาซิว วิถีชีวิต ทางน้ำมูล อาศัยเวลาน้ำขึ้นพอดีครับ หาปลาเลย ไปเบิ่งครับว่าสิได้หลายปานใดนี่
นี่แม่ตาเขาไปซื้ออันนี้มา
แน่นอนขนาดนั้น ระวังเวียดนามแล้วยาย
มีสาระลองรับอยู่หรอ ข้างล่างเป็นป่า 100 โอ้พวกทำบาปขึ้นนี่วะ จะกินไหมนี่
จะแก้มไหม